ผมบอกได้เลย ราคาถูกแพงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่คนซื้ออย่างเดียวนะ มันอยู่ที่คนขายด้วยนะครับ ถ้าคุณมีชื่อเสียงในการขายพระเครื่องเนี่ย ผมบอกได้เลย คุณขายได้แพงนะครับ เราเล่นพระเนี่ย เราไม่มโนนะ
ขอบคุณรักครั้งใหม่ ที่ทำให้ใจฉันอบอุ่น การเดินทางครั้งนี้
สวัสดีครับพบกับผมรักพรคุณพระนะครับ วันนี้นะครับช่วยป้าเช่าพระเครื่องนะครับ พอดีป้าเขาหิ้วพระเครื่องมาให้นะครับ ก็บอกว่าอยากได้เงินนะครับ ผมก็เช็คดูแล้วนะครับ ก็ช่วยเช่าไปในราคาไม่ได้แพงมากนะครับ หลักร้อยบาทนะครับ แต่ผมไม่บอกนะครับว่าเช่ามากี่ร้อยนะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะครับ ซึ่งผมก็ดูแล้วนะครับ มองคร่าวๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระย่อยๆนะครับ อย่างของนี้ฮะ ผมคิดว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเล่นไหมนะครับ สององค์นี้ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระย่อยๆนะครับ ที่ดูคร่าวๆในถุงที่ผมเช็คดูนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อสาครนะครับ ไม่แน่ใจว่าเล่นไหมนะ หลวงพ่อสาครก็เล่นเป็นบางรุ่นนะ บางรุ่นก็ไม่มีราคานะครับ ก็แปลกๆดีเหมือนกัน พระบางอย่างก็แท้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีราคาอะไรนะครับ อย่างเหรียญเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ผมมองแล้วน่าจะเป็นย่อยๆทั้งหมดนะครับ พระพวกนี้ ก็ไม่ได้มีหลักๆอะไรหรอกครับ วันนี้ก็เห็นก็เลยช่วยเช่าป้าแกมานะครับ เพราะป้าแกก็อายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สมเด็จนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสมเด็จที่ไหนนะครับ ดูแล้ววันนี้ก็น่าจะโอ้โหย่อยมากๆพระแต่ละอย่างนี้ก็ย่อยสุดๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเช่ามาผมจะขายได้กี่บาทนะครับ เพราะครั้งที่แล้วนะ ที่ไปเช่ามาเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็ยังขายขายได้ไม่หมดเลยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ <coughs> ว่าพระเครื่องนะครับ ชุดที่ผมเช่ามานะครับชุดอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าผมขายไปกี่องค์นะครับ แล้วเหลือกี่องค์แล้วได้เงินมาเท่าไหร่ ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมพระเครื่องย่อยๆนะครับ ที่เหมาติดมานะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็มาเช็คไปพร้อมกันนะครับ โอ้ก็ย่อยย่อยทั้งนั้นครับ พระพวกนี้ย่อยมากๆนะครับ บางอย่างผมก็ไม่รู้ที่นะที่ผมช่วยเช่ามานะครับ
คนเรานี่แหละคือสิ่งสำคัญพระเครื่องที่แขวนคอไม่เข้าใจใจแกร่งจะสู้ได้ในทุกเวลามองขึ้นฟ้าสูงไม่กลัวภัยหัวใจของเรานี่แหละพระองค์ใหญ่
ก็จะรู้แค่ไม่กี่องค์ นะครับ ที่เหลือก็ ไม่รู้นะครับ แปลกดีนะครับ นี่วัดอะไรวัดถ้ำแฝดนะครับ
ชีวิตมีทางเลือกให้เรากล้าพระเครื่องก็แค่เครื่องยาใจเล็ก
ไม่รู้ว่าเล่นหรือเปล่านะครับ อันนี้เหรียญ
ไปด้วยใจ
รเก้านะครับ
เชื่อมัน
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นไหมนะครับ
ก็ไม่หวั่น
มีอยู่สองเหรียญมั้งครับในนี้ แล้วก็มี
เครื่องที่แขวนคอไม่เข้าใจใจแกร่งจะสู้ได้ในทุกเวลามองขึ้นฟ้าสูงไม่กลัวภัย
นี่ครับ <coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญปีใหม่ๆนะ
ใจของเรานี่แหละพระองค์ใหญ่
<coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญปีใหม่ๆนะครับ เหรียญปีลึกๆไม่มีนะ ผมดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ หมดเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะขายได้เท่าไหร่เหมือนกันนะ นี่ก็เหรียญ
เชื่อมั่นในทางที่ใจเราอยากไป
เจ้าตากหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ
ชีวิตนี้ที่หวังมากกว่าแค่ศรัทธาพระเครื่องยังมีแค่เป็นเครื่องใจแต่คนเรานี่แหละคือสิ่งสำคัญ
ใช่เหรียญเจ้าตากแบบ อ่ะมีตะกรุดมาหนึ่งอันนะครับ ตะกรุดที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวผมลงกล้องดูดีกว่า นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าตะกรุด ตัวนี้มันเป็นตะกรุดอะไรนะครับ อืม เป็นตะกรุดน่าจะเป็นตะกรุด อะไรอะการละปังหาหรือเปล่า ครับกล้องผมก็มัวมากเลยฮะ นะครับ ไม่รู้ที่นะ ตะกรุดนี้ อืมเก่าดี นะครับ อืม ดำๆเก่าๆนะครับ โอเคนะครับ มันออกจะมืดไปหน่อยนะครับแต่ก็อ่ะผมไปดูภาพรวมคร่าวๆนะครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะขายได้เท่าไหร่นะตะกรุดดอกเนี่ย นะครับเก่าดีเหมือนกัน น่าจะมีรอยจานหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับโอเค น่าจะหมดแล้วนะครับที่เหลือไม่น่าจะมีอะไร ชุดนี้ก็เป็นพระย่อยๆนะครับ อืม จบแล้ว <coughs> นี่ก็เป็นเหรียญกระสาบหรือเปล่า อืม เขียนว่าหลวงปู่คำพันธ์นะครับ ปั๊มปีกระสาบ นะครับ ไม่รู้ว่าเล่นกันหรือเปล่านะ พระพวกนี้อันนี้ก็เป็นครุฑนะครับ ครุฑไม่รู้ที่นะครับ
ไม่ต้องพกโชคดีในกระเป๋า
เป็นครุฑจิ๋วนะครับ
ก็ได้จากใจมันมีลึกๆเข้ม
อันนี้ก็เป็นเหรียญ
ของคลังคลังช่วยเราได้เบา
เหรียญอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเหรียญทางจังหวัดกาญจนบุรี
เข้มแข็งไม่ยอม
นะครับ ด่านมะขามเตี้ยนะครับ
พระเครื่องที่แขวนคอไม่เท่าใจใจแกร่งจะสู้ในทุกเวลามองขึ้นฟ้าสูงไม่กลัวภัยหัวใจของเรานี่แหละพระองค์ใหญ่
อืม แปลกๆดีนะครับ นี่จะเป็นเนื้อดินนะครับ อันนี้เป็น
เชื่อมั่นในทางที่ใจเราอยากไป
สาริกาหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ
ชีวิตมีที่หวังมากกว่าแค่ศรัทธาพระเครื่องมันมีแค่เป็นเครื่องใจ
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสมชาย
แต่คนเรานี่แหละคือสิ่งสำคัญพระเครื่องที่แขวนคอไม่เท่าใจใจแกร่งจะสู้ดีในทุกเวลามองขึ้นฟ้าสูงไม่กลัวภัย
วัดเขาสุกิมนะครับอันนี้มี ตะกรุดอยู่ด้านหลังด้วยนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเล่นไหมนะฮะ เนี่ยนี่คือ พระเหมามา นะครับที่ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ
หัวใจของเรานี่แหละพระองค์ใหญ่
ก็จะประมาณนี้ นะครับ
เชื่อมั่นในทางที่ใจเราอยากไปชีวิตมีที่หวัง
ข้อเสียของการเหมาพระคือ
ศรัทธา
เราไม่ได้คัดพระเองนะครับ มันก็จะเป็นพระ
เครื่องใจ
หน้าพระแบบรวมๆมานะครับ
เรานี่แหละคือสิ่งสำคัญพระเครื่องที่แขวนคอไม่เท่าใจใจแกร่งจะสู้ดีในทุก
รวมๆมาเลยทั้งพระใหม่พระเก่าพระอะไร นะครับ บางคนก็ได้หลุดนะ จากสถิติที่เพื่อนๆนะครับ ที่ผมเคยถามมาบางคนก็เหมามาก็ได้พระหลุดกันก็มี
กลัวภัย
นะครับ แต่ผมดูแล้ววันนี้ผมเหมามา
หัวใจของเรานี่แหละพระองค์ใหญ่
ในนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหลุดนะครับ
ชีวิตมีทางเลือกให้เรากล้าพระเครื่องก็แค่เครื่องยาใจ
ก็น่าจะ ขาย ย่อยๆนะครับ ขายทั่วไปนะครับ
แข็งแรงไปด้วยใจ
ก็พอได้ค่ากับข้าวนะครับ
ที่เชื่อมั่นพระเครื่องอยู่ที่ไหนก็ไม่หวั่น
ค่าขนม นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่กล้าเช่าแพงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามีพระอะไรบ้างนะ ผมก็ตีเหมาเอานะครับ ว่า ในนี้ ผมจะขายได้เท่าไหร่นะ ขายองค์กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มาเหมาแบบนี้นะครับ ในการเช่าพระเหมาพระของผมนะ สไตล์การเหมาพระคนอื่นอาจจะ มีแนวทางของตัวเองก็ถือว่า นะครับว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับผมก็มีประมาณนี้นะครับในการเช่าพระ นะครับพระแท้ๆทุกวันนี้โอ้โหขายกว่าจะออกแต่ละองค์นี่ บวกกำไรบางๆบวกกำไรนิดหน่อยก็ถือว่า
เชื่อมั่นในทางที่ใจเราอยากไป
อืมบางองค์ก็ขายยากมากเลยนะผม บอกได้เลยทุกวันนี้
ชีวิตนี้ที่หวังมากกว่าแค่ศรัทธา
การเล่นพระทุกวันนี้โอ้โห มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่ผม
พระเครื่องมันมีแค่เป็นเครื่องใจ
ที่ผมเล่นนะครับเมื่อก่อนนี่ขายง่ายนะครับพระ
เรานี่แหละคือสิ่งสำคัญ
เพราะว่าคนมีเงินนะครับ ทุกวันนี้ก็ตามสภาพนะครับ พระแท้ๆทุกวันนี้ยังขายยากเลย ถ้าพระเก๋ๆนี่ผมว่า ไม่ต้องพูดถึงนะครับ น่าจะน่าจะหนักอยู่ นะครับ สำหรับวันนี้นะก็ไม่มีอะไรนะมาคุยกัน นะครับแล้วก็มาชมพระเครื่องกันนะครับ ในนี้นะครับใครที่ชอบนะครับหรือมี สายของตัวเองนะครับ ก็สามารถ ทักไลน์มาได้นะครับหรือโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ ใต้ หน้าโปรไฟล์ของผมแล้วก็จะผมก็จะแปะเบอร์ไว้นะครับ ถ้าสนใจนะครับอยากเช่าองค์ไหนหรือ เห็นแล้วนะครับชอบองค์ไหนก็สามารถติดต่อเช่าได้นะครับ องค์ไหนมีกำไรผมก็แบ่งๆกันไปนะผมไม่ใช่ มือขายมือฉมังนะครับเอออีกเรื่องนึงนะครับ พระเครื่องเนี่ยผมบอกได้เลย ราคาถูกแพงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่คนซื้ออย่างเดียวนะมันอยู่ที่คนขายด้วยนะครับ ถ้าคุณมีชื่อเสียงในการขายพระเครื่องเนี่ยผมบอกได้เลย คุณขายได้แพงนะครับ เราเล่นพระเนี่ยเราไม่มโนนะ แต่อย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่แบบเซียนใหญ่ใครรู้จักอะไรขนาดนั้น ผมก็จะขายในเรทราคาของผมแล้วเวลาเช่า ผมก็จะต้องเช่าในเรทราคาของผมนะเพราะว่าผมขายพระ ในเรทราคานี้นะครับ ส่วนเซียนใหญ่ที่คนเขารู้จักเยอะๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาเขาก็เช่าพระในราคาที่แพงแล้วเขาก็ขายได้แพงกว่า นะครับอันนี้มันคือโลกของความเป็นจริงนะครับ บางคนอาจจะแซวผมบางทีเช่าพระถูกบ้างอะไรบ้างเงี้ยผมก็ผมไม่ว่านะ เพราะผมมองว่าศักยภาพของผมอะมันขายได้ในราคาเนี้ย มันก็เช่าในราคานี้นะครับ ไม่ใช่โอ้โห ถ้าคุณจะขายได้แพงก็บางอย่างก็ นะครับนู่นเลยไปไปขายเซียนใหญ่นะครับขาย คนที่เขามี power มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ถ้าเขาเช่าคุณอ่าโอเคนะคุณได้แพง นะครับแต่ถ้าให้ผมเช่าก็ต้องตามสภาพเหมือนกัน นะครับผมก็ไม่ใช่แบบ เงินถุงเงินถังนะครับเซียนใหญ่อะไรขนาดนั้น นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้มาคุยกันนะครับแล้วก็ มาชมพระเครื่องกันนะครับแก้เหงานะครับ หลังจากที่เงียบมาหลายวันนะครับ เดี๋ยววัน น่าจะเป็นอาทิตย์นี้นะครับผมจะเอาพระไปขายนะครับน่าจะไปเปิดแผงนะครับที่ตลาดนัด ถ้ายังไงเดี๋ยวผม ขายเสร็จแล้วอาจจะมาอัปเดตให้ฟังว่าพระชุดที่ผมเช่ามาในชุดของอาทิตย์ที่แล้วนะครับขายได้กี่องค์ แล้วกำไรกี่บาทนะครับ <coughs> จะได้แบบว่า อ่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันนะครับ เพราะว่าผมก็ขายภาพไม่ได้เก่งนะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา นะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะต้องไป ทุกตลาด นัดของพระเครื่องนะครับ มันถึงจะมีการ ขายได้ค่อนข้างดีนะครับมันถึงจะ มีโอกาสขายได้เยอะนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมมีงานประจำด้วยนะครับมันก็ อย่างว่านะครับเราก็ไม่ได้ มีเวลาขนาดนั้นนะผมก็จะเน้นเฉพาะช่วงที่ผมว่าง มีเวลาหรือวันหยุดนะครับ ค่อยเอาพระไปขายแล้วก็ ขายอีกที่หนึ่งผมก็จะขายผ่าน Facebook นะครับหรือไม่ก็เว็บนะครับ ผมจะขายอยู่แค่นี้นะครับ หลักๆสามอย่างนะ Facebook แล้วก็เว็บแล้วก็ตลาดพระเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะก็อย่าลืมนะครับ ใครที่รับชมคลิปก็กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะผมจะได้มีกำลังใจ นะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะครับมาแชร์ประสบการณ์กัน สำหรับเส้นทางของวงการพระเครื่อง นะครับหรือผมมีประสบการณ์อะไรที่มันใหม่ๆนะครับที่ผมพบเจอมาผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ